สวัสดีครับผม อ่า มี FC เข้ามาถามว่า ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า ไม่มีตั๋วมากลับบ้านได้ไหม ผมจะก็จะไปหาคำตอบให้ครับผม อ่า มาหาคำตอบกับพนักงานเจ้าหน้าที่บขสผม จะเดินทางกลับบ้านเนาะทำไงดีเนาะสวัสดีครับ สาวขแม่
คุณน้อยแม่สวัสดี
ถามหน่อยครับผม
ค่ะ
มี FC เขาถามมาวันยี่แปดยี่เก้าจากหมอชิด
ว่า
ถ้าไม่มีตั๋วทำยังไงอ่ะ
ก็ต้องไปดูรถมันจะมีรถเสริมอยู่ตรงช่องขายตั๋ว
มีเสริมชัวร์เนาะ ถ้าไม่มีตั๋วไม่มีเสริมชัวร์ใช่ไหม
อ่ามีอยู่แล้วค่ะ
โอเคหาคือไงไม่มีตั๋วแต่ไปที่หมอชิดมีตั๋วใช่เดินทางกลับบ้านได้ใช่ไหม
อืมมีทุกวันนั่นแหละ ใช่แต่ก็ต้องไปเร็วหน่อยแหละใช่ไหม
โอเค มีตั๋วชัวร์เนาะ
ไปดูนะอ่านะ
มีรถเสริม ครับผมเอาละเจ้าหน้าที่ให้ความรู้แล้ววันนี้ บรรยากาศในบขสเรามา FC เราจะรู้เดินทางจะทำยังไงไม่มีตั๋ว เออมาถามให้แล้วนะครับผมบรรยากาศวันนี้วันที่ ยี่สิบหก รอบเย็นครับผมบรรยากาศการเดินทางในบขสมี FC ถามมาว่าเอ้ยอยากเดินทางยี่แปดยี่เก้าทำไงถ้าไม่มีตั๋วทำไง เจ้าหน้าที่บอกให้ไปขึ้นไปชั้นสามติดต่อประชาสัมพันธ์ได้เลยผม จะมีรถเสริมกลับบ้านเราครับอีสานใต้ฮะบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษอุบลครับผม มีรถเสริมแน่นอนครับผมรถเยอะครับผมปีนี้รถเยอะท่านนายฐานีท่านแจ้งมาแล้วผมท่านวรบศรีสง่าเนาะใครไม่มีตั๋วขึ้นไปชั้นสามติดต่อประชาสัมพันธ์ได้เลยครับผมถ้าไม่มีตั๋วไม่ต้องเป็นห่วงครับมีรถเสริมกลับบ้านแน่นอนครับผมบรรยากาศอ่าติดต่อถามเจ้าหน้าที่แล้วอ่าได้คำตอบแล้วครับผมขอบคุณครับผมอ่า FC เนาะ FC อยากได้ความรู้อยากได้ ไม่มีตั๋วอยากกลับบ้านวันที่แปดยี่สิบเก้าตั๋วในระบบมันเต็มมีรถเสริมไหมมีครับผมมีรถเสริมนะฮะกลับบ้านได้ชัวร์ครับผมอ่าเดินทางไปหมอชิดติดต่อชั้นสามประชาสัมพันธ์เลยครับผมอ่าได้ความรู้ครับวันนี้ไปแล้วครับ